สภาพแล้วก็โอเค ราคาก็ใช้ได้ครับ คุณโบให้บริการรวดเร็วดีครับ แล้วก็เป็นกันเอง happy นะ อยากมีแล้วก็พอดีมาเจอรถคันนี้ แล้วก็มาดูจากสภาพแล้วก็โอเค ราคาก็ใช้ได้ครับ มันเป็นความตั้งใจของผมที่อยากได้อยู่แล้ว แล้วก็ happy นะ happy ดี ผมดูในอินเทอร์เน็ตนะครับ เฟซบุ๊กครับ บริการดีให้คำแนะนำดีครับ รวดเร็วดีนะ มองจากที่คุณโบให้บริการเนาะแล้วก็เป็นกันเอง ผมแนะนำแน่ เพราะว่าที่นี่ผมว่าราคาใช้ได้ไม่เวอร์มาก ให้ห้าแล้วครับ